ถ้าพูดถึงกรีนแลนด์ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นดินแดนสีเขียว แต่ภาพที่ติดตาคนส่วนใหญ่กลับเป็นน้ำแข็งสีขาวโพลนสุดลูกหูลูกตา ใช่ครับ กรีนแลนด์เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ขัดแย้งกัน แต่น่าค้นหาสุดๆเลยครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนาของเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้ไปพร้อมๆกัน ก็นั่นน่ะสิครับคำถามที่คาใจหลายๆ คนเลยก็คือ แล้วทำไมดินแดนสีเขียวถึงมีแต่น้ำแข็งล่ะ เบื้องหลังชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปอะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยกับความขัดแย้งของน้ำแข็งกับสีเขียว เรามาดูกันว่าความจริงเบื้องหลังชื่อนี้มันเป็นยังไงกันแน่ คืออย่างนี้นะครับ ชื่อกรีนแลนด์เนี่ยเป็นชื่อที่คนนอกตั้งให้ แต่ถ้าไปถามคนท้องถิ่นจริง ๆ พวกเขาเรียกบ้านเกิดของตัวเองว่าคาลาลิตนูนาดซึ่งมันแปลว่าดินแดนของชาวคาลาลิตครับ เห็นไหมครับว่า ชื่อดั้งเดิมของเขาเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับคนนะครับ ไม่ใช่สีของพื้นที่เลยแม้แต่นิดเดียว โอเค เรื่องชื่อนี่ก็น่าสนใจแล้วนะครับ แต่เรื่องขนาดของกรีนแลนด์นี่ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กันเลย บอกเลยว่านี่คือดินแดนแห่งความสุดขั้วของจริงเลยครับ โอ้โห ดูตัวเลขนี่สิครับ 2.17 ล้านตารางกิโลเมตร ด้วยพื้นที่ขนาดนี้ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมกรีนแลนด์ถึงได้ตำแหน่งเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปครอง เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ มันใหญ่กว่าประเทศไทยเราประมาณ 4 เท่าเลยทีเดียว ใหญ่มากจริง เดี๋ยวก่อนนะครับ ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าขนาดของมันก็คือพื้นที่เกือบทั้งหมดของเกาะเนี่ยกลับอาศัยอยู่ไม่ได้เลย เพราะอะไรเนี่ยแหละครับ ก็เพราะว่า 80%ของพื้นที่ทั้งหมดมันคือพืดน้ำแข็งถาวรครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 80%ส่วนที่เหลือแค่ 20%แถวๆชายฝั่งเนี่ยแหละครับ ที่เป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนบนเกาะแห่งนี้ แล้วลองเดาดูสิครับว่าบนเกาะที่ใหญ่กว่าประเทศไทย 4 เท่าเนี่ยมีคนอยู่เท่าไหร่คำตอบคือประมาณ 57,000 คนเท่านั้นเองครับ น้อยมากๆ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับที่กรีนแลนด์จะกลายเป็นหนึ่งในดินแดนที่ประชากรเบาบางที่สุดในโลกไปเลย โอเค พอเรารู้เรื่องขนาดกับจำนวนคนแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิด นั่นก็คือเรื่องสถานะทางการเมืองของกรีนแลนด์กันบ้างครับ คือมันมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ จะบอกว่าเป็นประเทศอิสระก็ไม่ใช่ แต่จะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กซะทีเดียวก็ไม่เชิงอีก สถานะของกรีนแลนด์จริง ๆ แล้วก็คือดินแดนปกครองตนเองครับ พูดง่ายๆก็คือเขาเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรเดนมาร์กก็จริง แต่ว่ามีอำนาจในการดูแลจัดการเรื่องต่างๆ ภายในบ้านของตัวเองได้เกือบทั้งหมดเลย มันเลยมีการแบ่งหน้าที่กันที่ค่อนข้างชัดเจนมากครับ ฝั่งรัฐบาลท้องถิ่นของกรีนแลนด์เนี่ยเขาก็ดูแลเรื่องภายในไปเลย มีนายก มีสภาเป็นของตัวเอง ส่วนทางราชอาณาจักรเดนมาร์กก็จะเข้ามาดูในภาพที่ใหญ่ขึ้นครับ อย่างเช่นเรื่องการทหาร การต่างประเทศ แล้วก็ยังให้เงินสนับสนุนทางเศรษฐกิจด้วย แต่ประมุขของรัฐก็ยังคงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งเดนมาร์กครับ พอเป็นแบบนี้ชีวิตส่วนใหญ่ของทุกคนก็จะไปกระจุกตัวกันอยู่ตามเมืองชายฝั่งที่ไม่มีน้ำแข็งนั่นแหละครับ เมืองหลวงของเขาชื่อว่านุกนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างเลย แล้วก็ยังมีเมืองสำคัญอื่นๆอีก อย่างซิซิมิวหรืออิลูริสัต เอาล่ะ ทีนี้เราลองเจาะลึกลงไปดูชีวิตของผู้คนกันบ้างดีกว่าครับว่า คนที่อาศัยอยู่แถบวงกลมอาร์กติกเนี่ยเขามีวัฒนธรรม มีวิถีชีวิตยังไง แล้วเขาทำมาหากินกันแบบไหนในสภาพอากาศที่มันสุดขั้วขนาดนั้น ถ้าจะพูดถึงวัฒนธรรมของกรีนแลนด์ก็ต้องพูดถึงชาวอินูอิตเลยครับ เพราะนี่คือหัวใจหลักเลย คนกลุ่มนี้เป็นประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่ และที่สำคัญคือพวกเขาคือผู้ที่สืบทอดภูมิปัญญาการใช้ชีวิตในดินแดนอาร์กติกมาเป็นพันๆปีเลยนะครับ แล้วเขาหาเลี้ยงชีพกันยังไงล่ะคำตอบก็คือทรัพยากรธรรมชาติล้วนๆเลยครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือการประมงครับ พวกปลาต่างๆ กุ้ง อันดับ 2 ก็คือเหมืองแร่อย่างพวกทองคำสังกะสี แร่หายากต่างๆ และอีกอย่างที่กำลังมาแรงมากๆเลยก็คือการท่องเที่ยวครับ ใครๆก็อยากไปดูธารน้ำแข็ง อยากไปเห็นแสงเหนือด้วยตาตัวเองใช่ไหมล่ะครับ แต่ฟังดูเหมือนจะดีนะครับ ในความเป็นจริงแล้วชีวิตก็ไม่ได้ง่ายเลย ความท้าทายทางเศรษฐกิจนี่มีเพียบเลยครับ ลองคิดดูนะครับ พื้นที่แทบทั้งหมดเป็นน้ำแข็ง จะเอาที่ไหนมาทำเกษตรกรรมล่ะครับ ผลก็คือต้องนำเข้าของกินของใช้เป็นหลักเลย และนั่นก็ทำให้ค่าครองชีพที่นี่มันสูงปรี๊ดเลยครับ ถ้ามองในมุมวัฒนธรรมดั้งเดิม วิถีชีวิตของชาวอินูอิตเนี่ยผูกพันกับการล่าสัตว์มากๆครับ โดยเฉพาะสัตว์ทะเลอย่างแมวน้ำหรือวาฬเพื่อเอามาเป็นอาหาร แล้วก็มีวันสำคัญของชาติด้วยนะครับ คือวันที่ 21 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่กลางวันยาวนานที่สุดของปี หรือที่เรียกว่าวันคริสมายัน มันเหมือนการเฉลิมฉลองให้กับแสงสว่างและความอบอุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากในดินแดนที่หนาวเหน็บแบบนี้ครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ากรีนแลนด์เป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเกาะแห่งนี้มีความสำคัญกับอนาคตของโลกเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ใช่แล้วครับ เพราะกรีนแลนด์นี่แหละ คือศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก พืดน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่นั่นมันก็ไม่ต่างอะไรกับชีพจรของโลกเราเลยครับ ที่กำลังบอกเราว่าตอนนี้สุขภาพของโลกเราเป็นยังไง ถ้าจะให้สรุปความสำคัญของกรีนแลนด์แบบชัดๆนะครับ มันมีอยู่ 3 เรื่องหลักๆ เลย เรื่องแรกเลยคือที่ตั้งของมันครับ เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญระหว่างอเมริกาเหนือกับยุโรป เรื่องที่ 2 คือทรัพยากรที่ยังไม่มีใครแตะต้องอีกมหาศาลเลย ที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งนั่นแหละ และเรื่องที่ 3 ซึ่งผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือเรื่องการละลายของน้ำแข็งนี่แหละครับ เพราะมันส่งผลโดยตรงกับระดับน้ำทะเลทั่วโลก นั่นหมายถึงชะตากรรมของเมืองชายฝั่งทุก ๆ แห่งบนโลกใบนี้เลย และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ในขณะที่น้ำแข็งกำลังละลาย มันอาจจะกำลังเปิดทางไปสู่ขุมทรัพย์มหาศาล แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็กำลังคุกคามอนาคตของโลกเราอยู่ด้วย ท่ามกลางการจับจ้องของนานาชาติ อนาคตของกรีนแลนด์จะเป็นยังไงต่อไป แล้วมันจะส่งผลกระทบกับชีวิตของพวกเราทุกคนมากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริงๆครับ